ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดรูดหกกับหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่นหกก็จะมีศูนย์หกนะครับ หกเจ็ด หกห้า แล้วก็หกสี่นะครับ สำหรับเด่นหก สำหรับเด่นหนึ่งก็จะมีศูนย์หนึ่ง หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับเด่นหนึ่งนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ ก็จะมี หนึ่งศูนย์หก หกศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็แปดเจ็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ห้าหกหนึ่ง แล้วก็หกหกห้านะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับ ก็จะมีหกหกหนึ่งหนึ่ง สามสามห้าห้านะครับ สำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ